สวัสดีสมาชิก K-ZONE Channel ทุกคน รวมทั้งสมาชิกใหม่ทุกคนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็จะมาสอนวิธีการรับเหรียญ PNS ฟรีนะคะ ตอนนี้เขาแจกคนละ แปดหมื่น เหรียญนะคะ ต่อคนนะ ส่วนใครอยากรู้ว่ามีวิธีรับเหรียญฟรีนี้ยังไง ตามไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ และก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ ส่วนวิธีการรับเหรียญ PNS เนี่ยนะคะ ก็ง่ายมากๆเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่มีกระเป๋า Trust Wallet เท่านั้นนะคะ ถึงจะรับเหรียญนี้ได้นะ ก็คือเหรียญเหรียญที่อยู่ในกระเป๋า Trust Wallet นั่นเองนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่มีก็สามารถที่จะไปดาวน์โหลดแอปนี้ได้ที่ Play Store นะคะ ส่วนวิธีการสมัคร Trust Wallet นะคะ ก็ลอง search หาในช่องยูเอ่อลอง search หาใน YouTube นะคะ เขาจะมีสอนวิธีการสมัครอยู่นะ ส่วนวิธีการรับเหรียญนะคะ ก็คือแอดจะทิ้งไลน์กลุ่มไว้นะ จากนั้นก็ให้เข้ามานะคะ สอบถามนะ แอดจะสอนวิธีคร่าวๆนะคะสำหรับเหรียญนี้นะ เหรียญนี้นั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราต้องนำโค้ดนะ จากนั้นให้ไปตรงนี้นะคะ ถ้าเข้ามาในถ้าเข้ามาในกลุ่มแล้วแอดจะวางโค้ดให้นะคะ เพราะว่าถ้าวางใน คำอธิบายหรือว่าตรงประกาศช่อง YouTube อ่ะ มันมันจะก๊อปยากมากนะคะ เหมือนคราวที่แล้วที่แอดทำคลิปนะคะ การแจกเหรียญ บี ดี ซี นะคะ ก็คือมันก๊อปโค้ดยากมากนะคะ อันนี้แอดก็เลยจะให้ทุกคนนะคะ สมาชิกที่ต้องการเหรียญ PNS เนี่ยฟรีนะคะ ก็คือให้เข้ามาในกลุ่มนะ จากนั้นแอดจะให้โค้ดนะคะ ก็คือแอดจะสอนวิธีไปก่อนนะคะ เข้ามาหน้านี้นะคะ จากนั้นให้กดตรงนี้นะ ตรงนี้นะคะ ช่องนี้นะคะ เขาจะให้ใส่ ตรงนี้นะ่ะ เขาจะให้เราใส่โค้ดค้นหาเหรียญนะคะ ก็คือวางลงไปเลยนะคะ โค้ดนี้นะคะ เห็นไหมคะ เหรียญมันก็จะโชว์ขึ้นมานะคะ เหรียญนี้นั่นเองนะคะ ให้เรากดเพิ่มนะ ให้เรากดติ๊กตรงนี้มาเลย อ่า พอเรากดแล้ว เราก็จะได้ตรงนี้มาทันทีเลยนะคะ แปดหมื่นแปดสิบเอ็ด เหรียญนะคะ PNS นะคะ ตอนนี้เหรียญยังไม่เข้ากระดานนะคะ ถ้าเกิดว่าเข้า เอ่อ ขึ้นกระดานแล้วนะคะ ถ้าเหรียญขึ้นกระดานแล้วนะคะ ก็คือเข้าตลาดเทรดนั่นเองนะคะ มูลค่ามันก็จะมีมูลค่ามากกว่านี้นะคะ ตอนนี้มันยังไม่ เอ่อ ขึ้นกระดานเทรดนะคะ เราก็เก็บเก็บไปก่อนนะคะ ทั้งเหรียญ บี ดี ซี เช่นกันนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีมูลค่านะคะ เพราะว่ามันยังไม่ขึ้นกระดานเทรดเนาะ รอให้มันแบบ ขึ้นกระดานแล้วเข้าสู่ตลาดการเทรดเหมือนพวก Dogecoin อะไรพวกเนี้ย เหมือน Ethereum Bitcoin เงี้ย มันก็จะมีราคากว่านี้นะคะ ตอนนี้ก็คือเขาแจกฟรีนะคะ เพราะมันยังไม่มีมูลค่านะ แต่ถ้ามันขึ้นกระดานแล้วเขาจะไม่แจกแล้วนะคะ เราต้องซื้ออย่างเดียวเลยนะ แอดก็เลยอยากมาแจ้งสมาชิกว่าสำหรับใครที่มีกระเป๋า Trust Wallet นะ ตอนนี้เหรียญ PNS นะ เขาแจกเหรียญคนละ แปดหมื่น เหรียญนะคะ ถ้าใครมีก็ลองทำเหมือนที่แอดบอกนะคะ ก็คือเข้ามาในกระเป๋านะคะ เข้ามาในกระเป๋าแล้วก็ให้ทำการค้นหาเหรียญนะคะ นำโค้ดนะคะ นำโค้ดไปค้นหาเหรียญ เข้ากลุ่มมานะ แอดจะให้โค้ดนะคะ เพราะว่าในช่อง YouTube อ่ะ มันก๊อปไม่ได้เนาะ ก็จะวางตรงนี้เลยนะคะ พอวางปุ๊บ เราก็แค่เปิดเหรียญตรงนี้ขึ้นมา เพิ่มเหรียญแค่นั้นเองนะคะ แค่เราเพิ่มเหรียญนี้เราก็จะได้รับ เหรียญ PNS แล้วนะคะ เห็นไหมคะ ง่ายมากๆ ไม่ต้องไปขอไม่ต้องอะไรเลยนะคะ เพียงแต่ว่าให้นำโค้ดตรงนั้นน่ะ ไปเพิ่มเหรียญเข้ามาในกระเป๋า Trust Wallet ของเรานั่นเองนะคะ ง่ายไหมล่ะคะ สมาชิกทุกคนง่ายมากๆเลยนะคะ ไม่ยากเลยเนาะ สำหรับเรื่องการขายตอนนี้ยังไม่มีมูลค่าเนาะ เพราะว่ามันยังไม่เข้าตลาดเทรดนะคะ ยังไงอนาคต ต้องมีแน่นะคะ ราคาต้องมีแน่เนาะ ยังไงเราก็เก็บเก็บไว้ก่อนนะคะ คนที่ต้องการเก็บเหรียญฟรีนะคะ ก็ เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ ก็ทำตามแอดเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยก็คือเข้ากลุ่มมานะคะ ในกลุ่มก็จะมีทั้งคนขอ คนขอเหรียญ บี ดี ซี นะคะ แต่ถ้าใครอยากได้เหรียญ PNS นี่ก็แจ้งมาเลยนะคะว่าขอเหรียญ PNS นะคะ แอดจะวางโค้ดให้เนาะ พอได้โค้ดแล้วก็คือไปวางค้นหากระเป๋าเหมือนที่แอดสอนไปเมื่อกี้นะคะ ง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งยากนะ แต่ก็คือให้เข้ากลุ่มมาก่อนนะ แอดถึงจะรู้นะ ว่าต้องการเหรียญ บี ดี ซี หรือว่าต้องการเหรียญ PNS นะคะ แอดจะได้วางโค้ดให้ถูกนะคะ สำหรับสมาชิกท่านไหนที่เข้ามาใหม่นะคะ แล้วก็อยากต้องการอยากจะสะสมเหรียญดิจิตอลนะคะ เหรียญใหม่พวกนี้คือตอนนี้เขาแจกฟรีนะคะ ก็ให้ไปดาวน์โหลด แอป Trust Wallet มาก่อนเนาะ ส่วนวิธีการสมัครอ่ะก็ให้ไป search หาใน YouTube นะคะ ว่าวิธีการสมัครกระเป๋า Trust Wallet นะคะเป็นยังไงนะ จากนั้นก็ค่อยมาทำตามคลิปที่แอดสอนนะคะ จะได้เข้าใจง่ายมากขึ้นเนาะ ส่วนใครที่มีกระเป๋า Trust Wallet อยู่แล้ว ก็ ให้ทำตามอย่างที่แอดบอกนะคะ ก็คือให้นำโค้ดไปเพิ่มเหรียญเข้ามาแล้วก็จะได้ แปดหมื่น เหรียญนะคะ แปดหมื่น แปด แปดหมื่น เหรียญ PNS แล้วนะคะ โอเคค่ะ สมาชิกท่านไหนที่มีคำถามเนาะ ก็สามารถคอมเมนต์ถามใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดจะมาตอบนะ แต่แอดขอแนะนำว่าให้ดูคลิปให้จบนะคะ ซึ่งคำถามแต่ละคำถามก็ให้เป็นคำถามที่จำเป็นและตัวเองไม่เข้าใจจริงๆเนาะ เพราะว่า คอมเมนต์ถามเยอะมากบางทีแอดก็ตอบไม่ทันนะคะ เอาคำถามที่สำคัญสำคัญแล้วก็สมาชิกไม่เข้าใจจริงๆนะ สำหรับกระเป๋า Trust Wallet นะคะ ก็รองรับเหรียญดิจิตอลนะคะ หลายเหรียญมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ราคาเหรียญยังไม่มีราคานะคะ เพราะว่ามันยังไม่ขึ้นกระดานเทรดเนาะ แต่ยังไงอนาคตก็อาจจะมีราคานะคะ ถ้าสมมติว่า เหรียญ PNS นะคะ มีราคานะคะ มีราคาแค่เหรียญละหนึ่งบาทนะคะ เราก็ได้เงิน แปดหมื่น บาทแล้วนะ ใช่ไหมคะ แปดหมื่น บาทแล้วนะ ถ้าแค่เหรียญละหนึ่งบาทอะถ้าห้าสิบตังค์อะถ้าเหรียญละในอนาคตเหรียญละห้าสิบตังค์เราก็ได้ สี่หมื่น แล้วอะ แต่ตอนนี้เขาแจกฟรีนะ รีบรีบมารับก่อนมันหมดนะ แต่ถ้าใครทำตามวิธีแอดแล้วแล้วคือไม่ได้อะก็คือมันหมดแล้วนะคะ แต่ถ้าใครได้ก็คือได้เนาะ ถ้าใครมาเห็นคลิปนี้ก็รีบๆทำกันนะคะ เดี๋ยวมันจะหมดก่อนนะคะ ถ้าใครได้ก็ถือว่าโอเคโชคดีนะคะ แต่ถ้าใครไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจนะคะ เพราะว่าอนาคตเขาก็คงจะมีเหรียญใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะนะคะ เราค่อยมาเก็บฟรีกันนะคะ โอเคค่ะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ แอดฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ